หลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการคำนวณการผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2565 ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงความชัดเจนในเรื่องนี้ว่าจะมีการคำนวณตรวจสอบทั้งในส่วนของรายบุคคลและรายครอบครัวในกรณีสำหรับคนที่มีครอบครัวก็คือคนที่มีคู่สมรสหรือว่ามีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งโดยสรุปแล้วการคำนวณการตรวจสอบว่าใครจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้นก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มบุคคลที่ลงทะเบียนที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีคู่สมรส ไม่มีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปี กลุ่มนี้เนี่ยจะตรวจสอบรายบุคคลทีเดียวก็จะทราบผลชัดเจนเลย เพราะว่าเป็นคนโสดเป็นคนไม่มีครอบครัว เพราะฉะนั้นตรวจสอบรายบุคคล หลักเกณฑ์รายบุคคล ทั้งในส่วนของรายได้ ทรัพย์สิน หนี้สิน ถ้ารายบุคคลผ่านก็ถือว่าท่านผ่านเลยก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เลยนะครับ ซึ่งการประกาศผลก็จะประกาศในช่วงประมาณเดือนมกราคม 2566 นี้ ถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็คือมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินทางการเงิน มีสลากออมสิน มีหนี้สินไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดในส่วนของรายบุคคลผ่านแล้วก็ผ่านเลยก็ถือว่าตัดสินเลย อันนี้กลุ่มที่ 1 ก็จะ อาจจะรวดเร็วมากกว่ากลุ่มที่มีครอบครัวเพราะว่าตรวจสอบคนเดียวแล้วจบเลยรู้ผลเลย กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มคนลงทะเบียนที่มีครอบครัว ซึ่งคำว่าครอบครัวในที่นี้ก็หมายถึงบุคคลที่มีคู่สมรสก็คือมีการจดทะเบียนสมรสไว้และยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ามีทะเบียนสมรสค้างอยู่ หรือว่าเป็นคนที่มีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะมี 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน ก็ถือว่าเป็นคนที่มีครอบครัว ซึ่งคนที่มีครอบครัวที่ไปลงทะเบียนอย่างสมมติ พ่อ แม่ อยู่ด้วยกัน มีลูกที่อายุต่ำกว่า18ปี2คนสมมุติ5ขวบคนหนึ่งลูกอีกคนหนึ่งอายุ10ขวบพ่อก็ไปลงทะเบียนแม่ก็ไปลงทะเบียนนะครับลูก2คนอายุต่ำกว่า18ปีไปลงทะเบียนไม่ได้ ทีนี้มาดูในส่วนของพ่อก่อน ก็จะเข้าไปตรวจสอบหลักเกณฑ์รายบุคคลของพ่อว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่า อันนี้เอาเฉพาะพ่อคนเดียวก่อนนะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีรายได้แล้วก็มีทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยก็ไม่เท่ากัน สมมุติพ่อมีรายได้ตลอดทั้งปี 120,000 บาท แสดงว่าหลักเกณฑ์รายบุคคลของพ่อเนี่ยมีรายได้เกินเกณฑ์ 100,000 บาทแบบนี้พ่อก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ เพราะว่ามีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปี หรือว่ามีทรัพย์สินทางการเงินมีเงินฝากมีสลากออมสินเกินเกณฑ์ที่กำหนด รายบุคคลของพ่ออันนี้พ่อคือไม่ผ่านเกณฑ์หมดสิทธิ์เลยสำหรับพ่อก่อนนะครับสมมุติพ่อมีรายได้มากกว่าแม่ก็คือมี 120,000 บาทตลอดทั้งปีอันนี้คือพ่อเนี่ยอดละ ทีนี้มาดูในส่วนของแม่ ถ้าสมมติ แม่เนี่ยมีรายได้ตลอดทั้งปีก็คือ 80,000 บาท แล้วก็มีทรัพย์สินมีเงินฝากมีหนี้สินไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด แม่มีรายได้ทั้งปีก็คือ 80,000 บาท ถือว่าไม่เกินเกณฑ์ 100,000 บาท แบบนี้เกณฑ์รายบุคคลของแม่เนี่ยผ่านก็คือแม่ผ่าน รอบที่1ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่จบเพราะว่าแม่ที่ไปลงทะเบียนเนี่ย มีครอบครัวก็คือมีคู่สมรสนะครับก็คือมีพ่อหรือว่ามีลูกอีก2คน ก็ต้องไปตรวจสอบหลักเกณฑ์ของแม่ในรายครอบครัวต่อว่าแม่ผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งหลักเกณฑ์ในรายครอบครัวของแม่เนี่ยในส่วนของรายได้เนี่ยก็จะต้องรวมกับของพ่อด้วย แม่มีรายได้ทั้งปี 80,000 บาท พ่อมีรายได้ทั้งปี 120,000 บาท พ่อรวมกับแม่ 80,000 บวก 120,000 บาทก็รวมเป็น 200,000 บาท 200,000 บาทก็คือรายได้รวมในครอบครัวของแม่ ก็คือแม่บวกกับพ่อส่วนลูก2คน5ขวบกับ10ขวบ ยังเรียนหนังสืออยู่รายได้เป็นศูนย์ ทีนี้ก็ต้องเอารายได้รวมในครอบครัว ก็คือ พ่อกับแม่รวมกัน 200,000 บาท มาหารจำนวนสมาชิกในครอบครัว ก็คือมี4คนพ่อแม่แล้วก็ลูก2คน 200,000 หารด้วย4คำตอบที่ได้ก็คือ 50,000 แบบนี้ก็ถือว่ารายได้เฉลี่ยไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือรายได้เฉลี่ยในครอบครัวก็คือไม่เกิน 100,000 บาท แม่ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ทั้งรายได้รายบุคคลและรายได้เฉลี่ยในครัวเรือน ส่วนหลักเกณฑ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินฝากสลากออมสินหนี้สินต่างๆก็ไปว่ากันไปตามหลักเกณฑ์อันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะในส่วนของรายได้ซึ่งหลายท่านสอบถามเข้ามา ถ้าเป็นแบบนี้แบบที่ผมยกตัวอย่างก็คือพ่อไม่ผ่านเพราะว่ารายได้ส่วนบุคคลส่วนตัวของพ่อนั้นเกิน 100,000 บาท แม่ผ่านทั้งรายได้ส่วนบุคคลก็คือ 80,000 บาทไม่เกิน 100,000 บาทและรายได้เฉลี่ยหารแล้วเหลือ 50,000 บาทก็คือไม่เกิน 100,000 บาทเช่นเดียวกันถ้าคิดเฉพาะรายได้แบบนี้แม่ผ่านเกณฑ์ทั้ง2รอบก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2565 แต่ว่าก็ต้องไปดูหลักเกณฑ์ส่วนอื่นประกอบกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินฝากสลากออมสินหรือว่าหนี้สินอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉพาะในส่วนของรายได้ซึ่งน่าจะคำนวณกันได้ง่ายและพอจะเห็นภาพ โดยสรุปครอบครัวนี้ก็คือพ่อไม่ผ่านแม่ผ่านลูก2คนหมดสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าอายุต่ำกว่า18ปีแม่ก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพียงคนเดียว แต่ว่าต้องผ่านหลักเกณฑ์ทั้ง 7-8 ข้อที่กระทรวงการคลังเขากำหนดไว้ด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างในการคิดคำนวณ ว่าคนที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ท่านต้องผ่านทั้งหลักเกณฑ์ส่วนบุคคลซึ่งถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็หลักเกณฑ์ส่วนบุคคลผ่านปั๊บก็ผ่านเลย แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีครอบครัวเนี่ยต้องผ่านทั้งหลักเกณฑ์รายบุคคลและหลักเกณฑ์เฉลี่ยของครอบครัว อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นหลักเกณฑ์เป็นวิธีการในการคำนวณคนที่จะผ่านหรือไม่ผ่านได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะประกาศผลรอบตัดสินในช่วงเดือนมกราคมปี 66 ท่านที่ไปลงทะเบียนแล้วก็ไป รอตรวจสอบสถานะก่อนว่าสถานะความโสดหรือความมีครอบครัวถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ถ้าถูกต้องสมบูรณ์ก็รอรอบตัดสินเดือนมกราคมปี 66 ถ้าข้อมูลไม่สมบูรณ์ก็ไปรีบติดต่อหน่วยลงทะเบียนในพื้นที่เพื่อแก้ไขนำส่งข้อมูลให้ถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็รอฟังผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี 66 เช่นเดียวกัน ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนท่านไปลงทะเบียนยังมีเวลาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนทางระบบออนไลน์หรือลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านก็ได้ ไม่แน่ใจตัวเองว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านผมแนะนำให้ท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปฟังคนนู้นคนนี้มาก เพราะบางทีหลายคนก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นท่านไม่แน่ใจอะไรท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อน ให้ข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเองว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่าเพิ่งไปฟังคนอื่นอย่าไปตัดสินเองเพราะว่าลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้สะดวกจะลงทะเบียนออนไลน์ให้ลูกหลานลงทะเบียนแทนให้ก็ได้ใช้ข้อมูลส่วนตัวของท่านหรือว่าจะไปติดต่อลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านก็ได้สะดวกทางไหนก็ลงทะเบียนทางนั้น เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเองว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทะเบียนครับ